สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Porsche Taycan 4S 93 กิโลวัตต์ hour ผมเคย test Taycan มาก่อน อันนั้นเป็น 79 กิโลวัตต์ hour อันนี้มันเขาได้อัปเกรดแบตเตอรี่ให้มันใหญ่ แบตเตอรี่ 70 93อันนี้มันเป็นเหมือนที่ Turbo กับ Turbo S ด้วยนะ ก็เป็น 93 กิโลวัตต์ hour แล้ววันนี้เราจะ test ระยะทาง เราจะลองขับดูว่ามันขับได้ไกลแค่ไหน มันน่าจะเป็นมากกว่า 500 กิโลเมตรนะ คุณชอบใช่ไหม คนไทยหลายคนชอบ Taycan จะให้ดูมันเป็นยังไงเนี่ย ผมชอบสีแดงแล้วนะ ผมคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นสีเทาอะไรไม่รู้ ไม่ค่อยสวยเท่าสีแดงแล้ว ผมว่าสีแดงสวยดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับ test นี้นะ เราใช้ยางที่มันเล็กหน่อยเนี่ย มันเป็น Hankook 19 นิ้ว 225 55 19 225 แปลว่ามันบานแค่ไหน แล้วก็ 55 นี่มันแปลว่ามันยางนี่มันสูงแค่ไหน แล้วก็ 19 ก็เป็น 19 นิ้วของ Mac และ Model 3 นะ บานกว่า Model 3 ใช้ 235 Model S ใช้ 245 แปลว่ายางข้างหน้านี่นะมันเล็กหน่อยนะ แล้วก็มันก็มีแม็กที่มันเป็น มันอาจจะไม่ค่อยสวย แต่ว่ามันดูท่าทางเหมือนก็มัน aerodynamic นะ มันน่าจะดีสำหรับใช้ไฟฟ้าน้อย แล้วก็ข้างหลังนี่เป็น Hankook เหมือนกัน 200 27โอเค275 45 19 นิ้ว แล้วก็ข้างหลังนี่เป็นอย่างนี้ สีดำ แล้วก็มันจะมีหนังนิดหน่อย แล้วก็เป็น textile อย่างนี้ mix กันอ๋อโอเค มันมีแดดแรงหน่อย แล้วก็ข้างหน้าเป็นอย่างนี้โอ้โหตอนนี้เราชาร์จถึง 99%แล้วเฮ้ย มีแมงเข้ามาเฮ้ย ไปไปอู้เลิศไหม โอเค แต่ว่า เดี๋ยวเราชาร์จเสร็จแล้ว เราก็จะเตรียมรถ แล้วก็จะเริ่มขับ เราจะเริ่มขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อน โอเค เราเกือบจะพร้อมแล้วนะกำลังรออีกแป๊บเดียว อันนี้มันโชว์เป็น 100%นั่นแหละเนี่ย ผมชอบนะว่ามันบอกนะว่าแบตเตอรี่กี่องศา มันไม่มีคันอื่นเลยนะที่โชว์แบตเตอรี่ว่าร้อนแค่ไหน นอกจาก Leaf แต่ว่า Leaf มันไม่บอกว่ากี่องศา มันแค่บอกว่ามันร้อนหรือว่าเย็น แล้วก็เราก็จะใช้ drive mode range นะ range มันจะได้ประหยัดไฟฟ้า แล้วก็แปลกนะ โอเค ตอนนี้อ่ะเสร็จแล้ว 100%ป่ะ ไปแอลป่ะ โอเค ก่อนอื่นนะเราก็จะเช็คน้ำหนัก เกือบลืมเลยเนี่ยโอ้โห โอเค Nine! It's kaput! Yeah, when it says CA, it needs calibration. Ah, what a bummer.
โอ้วันนี้อากาศดีมากนะ มันคันนี้ไม่มี autosteer อากาศดี ตอนนี้ 22 องศาแล้วเนี่ย แล้วก็ตอนนี้นะ เราใช้ range mode แล้ว range mode มันจะพยายามใช้มอเตอร์ข้างหน้า เนี่ย ถ้าเราลองเร่งหน่อยนะ มันจะใช้มอเตอร์ข้างหลัง แล้วเดี๋ยวมันก็จะปรับไปหาข้างหน้า เพราะว่ามอเตอร์ข้างหน้ามันใช้ไฟฟ้าน้อยสุด แล้วก็มันก็ใช้ไฟฟ้าน้อยนะเนี่ยตอนนี้อ่ะ 154 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรเลยโห ดีมากเลย <laughs> แต่ว่ามันมีเสียง เนี่ย มันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ เก๊ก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 จากข้างหน้าเนี่ย เนี่ย ตอนนี้หายไป เราดันข้างบนนี่นะ มันก็หายไป แล้วเดี๋ยวมันก็กลับมา แปลกนะเนี่ย เรานั่งในรถอะไร เรานั่งในเทสลาเหรอ เรานั่งใน MG เราไม่ใช่ เรานั่งใน Porsche แล้วมันก็ยังมีเสียงอย่างนี้ ฮานี่แบบเฮ้ย รถราคา 10 ล้านเป็นอย่างนี้ <laughs> รถลุแล้ว โอ้ย มันเริ่มอีกแล้ว เก๊ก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 เราต้องขับอีก 5 ชั่วโมง เรามาถึงที่เราจะกลับรถแล้วนะ ที่นี่ชื่ออะไรนะบรูมันดอลแล้วก็ทุกทีนะเราก็จะเช็คว่าระยะทางเป็นเท่าไหร่ มันน่าจะเป็น 84 กิโลเมตร มันเป็นแค่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับอันนี้หน่อยมันเป็นแค่ 83 กิโลเมตร แปลว่าคันนี้มัน under report 1 กิโลเมตรนะ โอ้มันก็เยอะนะเนี่ย ตั้งเท่าไหร่เนี่ย 1.3%เหรอน้อยไปอ่ะ แต่ว่ามันใช้ไฟฟ้าน้อยนะเนี่ย คราวนี้มันใช้น้อยเพราะว่าล้อหรือว่ายางมันไม่ใหญ่เวอร์ มันไม่เบิ่มเหมือนเมื่อก่อนนั่นแหะสิ ก็ดี แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะ ผมจะให้ดูนะข้างบนต้องกำลังขับนี่นะโอเค แล้วก็ที่นี่นะ มันก็จะโชว์ว่าแบตเตอรี่เป็น 30 องศา และข้างนอกนี่เป็น 23.5 องศา เราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย87%โอเค ก็ดี วันนี้อากาศดีนะเนี่ย มันดีมากสำหรับ <laughs> ขับ test ถ้าจะใช้ไฟฟ้าน้อย เราเพิ่งจะมากลับมาถึงดอนแล้วนะ แล้วก็ระยะทางมันบอกว่ามันเป็น 166 กิโลเมตรนะ ที่จริงมันเป็น 168 ก็แปลว่า คันนี้มันโชว์ 2 กิโลเมตรน้อยไป แล้วก็แปลว่า consumption เนี่ยนะ 156 ที่จริงมันเป็นประมาณ 154 นะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องคิดเลขอีกทีหนึ่งตอนเรากลับมาตอนเราเสร็จ แต่ว่าตอนนี้เราก็เหลือ 73%เราจะขับไปอีกรอบหนึ่ง เราต้องขับเกือบ 4 รอบเลย <laughs> เราได้ขับ 2 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะ แล้วตอนนี้ก็ จะเกือบจะบ่าย 3แล้วนะ เราขับได้ 224 กิโลเมตร หรือว่าจริงมันเป็น 200 เกือบ 230 กิโลเมตร แล้วก็ไม่ใช่ไฟฟ้าน้อยเนี่ย 154 ที่จริงมันเป็นประมาณ 151นะ152แล้วนะถ้าเราต้องหัก 1% 152 แต่ว่า ถ้าจะเทียบกับ Tesla นะ Tesla ตอนเรา test Model S Raven นะมันใช้แค่ 144 แต่ว่า วันนี้นะ ดูสิ 27 องศา 27 เลยตอนเรา test Model S Raven นะมันเป็นประมาณ 20 กว่ามั้งประมาณนั้นนะ ก็แปลว่าถ้าเรา test Raven Model S วันนี้นะ มันอาจจะเป็นน้อยกว่า 140 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร จนสุดท้าย Tesla มันก็ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า Taycan แล้วก็แบตเตอรี่ใหญ่กว่า แต่ว่า Taycan ชาร์จเร็วกว่า เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะ ตอนนี้ แบตเตอรี่เหลือ 50%อ๋อ49 โอเค แล้วก็ข้างนอกนี่มันยังเป็น 27 นะ ตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์อะ แล้วก็ดูสิ เราได้ขับ 300เฮ้ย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 300 กว่ากิโลเมตรเลยอะฮะ แปลว่าเราขับได้ 600 กิโลเมตรเหรอเนี่ย ไม่น่าจะเชื่อนะ เราต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะ linear ไหม ตอนมันใกล้ถึงศูนย์มันจะเริ่มตกเร็วหรือว่ายังไงยังไม่รู้นะ แต่ว่าโอ้โห เราต้องขับโคตรไกลเลยเนี่ย ฮะ ฮึ เรากลับมาที่ดอนแล้วก็ผมก็เพิ่งจะเข้าน้ำแล้วก็กินอะไรนิดหน่อยนะเนี่ย เราเพิ่งจะจอดครั้งแรกเนี่ยเราขับเกือบ 4 ชั่วโมงแล้วนะก่อนจะ จอดชาร์จเอ้ยไม่ใช่จอดนะจอดหน่อยแล้วผมก็เลือกที่ใต้หลังคานั่นนะเพราะว่าไม่จริงคนอื่นเขาก็จะไปจอดที่นี่นะที่แดดแต่ว่ามันจะทำให้รถร้อน แล้วผมก็จอดที่ร่มไม่ได้มันไม่รู้ว่าเขาให้จอดไหมก็จอดแป๊บเดียว มันจะได้ไม่ต้องเปลืองไฟฟ้าเพราะถ้าเราจอดแล้วมันร้อนแล้วเราเริ่มขับมันจะเปลืองไฟฟ้านะ แต่ว่าโหมันใช้ไฟฟ้าน้อยนะเนี่ย ผมว่าผมอาจจะเป็นคนแรกที่ test Taycan แล้วก็ใช้ล้อ 19 นิ้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มขับอีกแล้ว นะ อุณหภูมินั้นมันจะอยู่ประมาณ 27ถึง28 วันนี้นะ ก็ถือว่าร้อนนะที่นอร์เวย์แล้วก็ มีคนใน live stream เขาพูดถึงว่ารถคันนี้อ่ะ มันอาจจะมี มันเรียก thermally insulated glass แปลว่ากระจกทุก ข้างมันมี เหมือนกับว่าคล้ายๆฟิล์มหรือว่ามันอยู่ในกระจกนะมั้งที่มันจะบล็อก อินฟราเรด ที่มันทำให้มันแดดมันร้อนนั่นนะมันจะบล็อก ทุก ทุกที่เลยนะ ข้างข้างหลังแล้วก็ข้างบนโดยเฉพาะข้างบนนะ ผมลองจับกระจกข้างบนแล้วนะ มันเย็นเลยนะ ถ้าคุณลองจับกระจกรถคันอื่นสมมติว่าเป็น MG หรือว่าอะไรนะ มันจะร้อนมันจะเป็นนั่นอะ40-50 องศา แต่ว่าอันนี้อ่ะมันเย็นเพราะว่า แสงพระอาทิตย์ที่มันร้อนนั่นนะอินฟราเรดมันสะท้อนไป อันนี้อ่ะมันที่นี่นี่มันจะเป็นประมาณ1 900 ยูโร option แต่ว่ามันดีมากเลยนะ เพราะว่ามันทำให้เราไม่ต้องใช้เปลืองแอร์ที่จะทำให้รถมันเย็นสบายดีอะแล้วก็เราก็ประหยัดไฟฟ้า เรามาถึงอายนติดดอนแล้วนะ แล้วก็ถ้าเราเช็ค trip meter นะ มันบอกว่าเราขับ 560 กิโลเมตรใช่ไหม แล้วก็เป็น 152 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แต่ว่ามันผิด 1.2%นะ แล้วเราก็เหลือ 2%ตอนเรามาถึงที่นี่อ่ะ แปลว่าที่จริงนะมันใช้แค่ 150 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แล้วก็เราสามารถที่จะขับได้ 579 กิโลเมตรเลย 579 แล้วก็ผมก็ได้กะแล้วว่า คันนี้นะมันจะมี 86.9 กิโลวัตต์ hour นะมันมากกว่าเมื่อก่อนนะตาม specification มันจะเป็น 83.7 แต่ว่าเขาได้ใช้ top buffer มากกว่าเดิม ก็ดีเราจะได้ขับไกลกว่า แต่ก็โอเค ตอนนี้นะเราจะชาร์จถึง 100%แล้วตอนนี้เราโอ้โหมันชาร์จเร็วมากเลย เราชาร์จ 260 กิโลวัตต์แล้วนะ <laughs> เราจะชาร์จถึง 100%แล้วเราจะลองขับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ผมจะ test อะไรอย่างอื่นด้วย Oh yeah, we finished charging. It took 78 minutes to go to 100%. <laughs> Okay, let's do the high speed run. ตอนนี้2ทุ่มกว่าแล้วนะ โอ้ เรา late นิดหน่อย แล้วก็อุณหภูมิข้างนอกมันอยู่ที่ 22.5 องศา แล้วเราก็ต้องขับ 121 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แล้วก็พระอาทิตย์มันจะลงประมาณอีกประมาณ 1 ชั่วโมงนะ หลังจากนั้นมันจะเริ่มเย็นกว่านี้ แล้วก็เราก็คงจะใช้ไฟฟ้าเยอะกว่าอีกนิดหน่อย ก็เราก็ต้องรีบไป แต่ว่ามันต้องใช้เวลานานนะเนี่ย เราคงต้องขับประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าเลยกว่าเราจะเสร็จ <laughs> high speed test โอ้เราได้ขับประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้รถมันใช้ไฟฟ้า 207 โอ้ น้อยนะเนี่ยเออแล้วก็แต่ว่าอุณหภูมิมันเริ่มตกแล้วนะ อยู่ที่ 20 องศาแล้วมันก็จะเย็นกว่านี้ แล้วก็เราเหลือ 62%แล้วเราได้ขับ 1 รอบแล้วตอนนี้เราจะขับอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าผมอยากจะรู้ว่าตอนเราขับ 120 มาถ้าเทียบกับ 90 นั่นนะมันจะเสียความร้อนไปเยอะแค่ไหน เพราะว่า Taycan มันเป็น 800 โวลต์ system นะ ผมอยากจะรู้ว่ามันดีแค่ไหน
Say Have to say reminds me of you, babe. You know how to love me, know how to touch me. Can't get you out of
I trusted hand in hand, but now that my skies are gray, you got me afraid. I don't wanna stay.
ตอนนี้เราจะ test ไฟนะ อันนี้ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ wax on wax off wax on wax off เฮ้ย มีรถมา หานี่บ่เฮ้ย โอเค เดี๋ยวรอให้มันผ่านก่อน อ้าวมีรถมาอยู่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ โอเค wax on โอ้แรงดีนะ wax off wax on เอ้ยมีรถมาแซงแล้วนะโอเค แค่นี้มั้งอ่ะ โอ้เรากลับมาที่เดิมแล้วนะ แล้วก็เราก็มีข้อมูลที่นี่นะ แต่ว่าเราต้องบวก 1.2%ที่มันผิดนั่นนะ แล้วก็เราก็ตอนเรามาถึงเราก็เหลือ 2%นะนะ เหมือนคราวที่แล้วเลย เป๊ะเลย แล้วก็แปลว่า คันนี้นะ มันสามารถที่จะขับ 425 กิโลเมตรแล้วนะ ตอนเราขับ 120 กิโลเมตรจากชั่วโมงอะ ดีมากเลยนะ 425 กิโลเมตรนะ แล้วก็มันใช้ไฟฟ้า 203 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร ต่ำกว่าคราวที่แล้วตั้งเยอะแล้วนะคราวที่แล้วเป็น 223 เลยอะ แล้วก็ เราได้เราเอาแบบไฟฟ้ามันออกมา 86.1 กิโลวัตต์ hour ตอนเราขับช้าเราได้ 86.9 กิโลวัตต์ hour แปลว่า ตอนเราขับเร็วนี่นะ มันมี 1%ที่หายไปกลายเป็นความร้อน ก็นึกถึงสมมติว่าเราวิ่งใช่ไหม หรือว่าเราทำงานหนัก เหงื่อก็จะออกคล้ายๆอย่างนี้ตอนรถมันทำงานหนัก มันก็จะมีความร้อนออกมาที่เป็นพลังงานที่มันไม่มีประโยชน์ประมาณนั้นอ่ะ เราต้องการทำงานยกของหรือว่าย้ายของหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เหมือนกันรถ เนี่ยนะ1%นี่ก็ถือว่าน้อยนะ แต่ว่า มันเท่ากับ e-tron นะ ก็แปลว่า ตอนเราพูดถึง 800 โวลต์ system นั่นนะ ที่มันแบบว่าประหยัดไฟฟ้าหรือว่านั่นนะมันไม่ค่อยต่างกันนะ มันอาจจะเป็นที่อื่นที่มันต่างกัน แต่ว่าเกี่ยวกับอันนี้นี่มันก็เท่ากับรถคันอื่นที่เป็น 400 โวลต์เหมือน Taycan หรือว่า Tesla อะไรอย่างอื่นนั่นนะ แต่ว่าโอเค ก็ดีนะเนี่ย ก็แปลว่าถ้าคุณอยากจะให้ Taycan มันใช้ไฟฟ้าน้อยก็ต้องใช้ยางเล็กอย่างเงี้ยอย่าง19 นิ้วแปลว่าที่จริงตั้งแต่แรกแล้วนะ Taycan มันใช้ไฟฟ้าน้อย แต่ว่ามันยังไม่มีใครรู้ เพราะว่ายังไม่มีใครใช้ 19 นิ้ว ทุกคนที่เขายืมรถจากอะไรนะ press อะไรอย่างเงี้ย press car มันจะเป็น 20 หรือว่า 21 นิ้ว แล้วทุกคนที่เขาลองมันก็ใช้ไฟฟ้าเยอะอะแต่ที่จริงมันใช้ไฟฟ้าน้อยพอเกือบจะเท่ากับเทสลานะ ประมาณนั้นนะก็ดีมากเลยนะ แต่ว่าใครจะซื้อ Taycan แล้วก็จะใส่ 19 นิ้วอ่ะเขาก็คงจะใช้ 20 หรือว่า 21 นิ้วนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลองชาร์จในนี้แล้วก็จะนั่นมันจะเป็นวิดีโออื่นนะ ก็วิดีโอนี้มันก็จะจบแล้วนะ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ Oh yeah, I found another scale near Gardermoen. Let's check here. It's good enough here, right? Oh, oops, it's slightly different. Okay, here we go. Front axle. Whoa, 1,200, 180. The whole car. Two, oh, 2380. All right. All right.